เถอะ
แต่ฉันเป็นห่วงพี่นะพี่ ฉันรักพี่นะพี่ รักพี่นะ จริง
กลับไปบอล
ๆนะ
กลับไป
พี่
มึงรีบไปซะ
แกไล่ฉันใช่ไหม
ก็ไล่ไง
ก็ได้พี่ขุนพิชัย
เออ
แต่ถ้าแกเข้าไปแล้ว มันเกิดเรื่องอะไรกับแก แกไม่ต้องให้ฉันบัญชาช่วย ฉันไปละ
เออไปเถอะ
เอ้ย
โอ้โห โอ้โหเดินดูเดิน เอ้ย มึงเป็นไรอ่ะ
เป็นตุ๊ดไง
โอ้ยเต็มปากเต็มคำ มึงบอกคอแตกเลยไปรีบไป ไอ้นี่เสียชื่อที่เป็นน้องกูด้วย ไอ้ดูทำอ๋อ
เจ้ามองตูดนะ ชอบตูดใหญ่ๆเจ้าเนี่ย เจ้าจ๋า
แน่
แน่
ไอ้นี่เงาหัวขาด
ไปหลังเปล่าปอสลิดไหมล่ะ
อะไรปอสลิด ไอ้มันก็ไม่ได้หลังปอปลาสลิด
ก็ใช่ไง
มึงเนี่ยนะผิดเป็นอาชีพจริงเลย
กูลิ้นพันกูใช้ลิ้นตลอดเวลา
เอ้ยเอ้ย
ไปแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบาย
กูเชื่อ มาเดินดีๆเดินดีๆ โอ้ไอ้นี่ พาควายเขว นึกก็กลัว